พี่มาน
เออว่า
ยายแกล้งหนูเหรอ ยายแกล้งหนูปะ ยายแกล้งหนูใช่ไหม
ใช่
หรือว่าพอพี่ไปแล้วคือทุกคนจะแบบว่าลืมกันไปเลยหึก็เปล่านี่ถูกไหม
มันก็ได้ซอแต่ว่า คือหนูมีป้าใช่ไหม
มันไม่เหมือนกัน ไอซีต้องไม่รู้เนาะหนูอะไรอ่ะหนูมีอะไรเหรอ หนูก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ มีอะไรอ่ะ ฮะ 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 สนั่นจะไปยิงปุ้งปุ้งซ้อมพิงไว้น้อมอย่างซ้อมแล้ว แกฉันนอนสภา ไม่แกงวิดมีอาฮะ ฉันเหมือนคนโชคร้าย ที่โดนสาปไว้ ให้พบเป็ดทิดกัง บูรพาและราชมิงขอบคุณนะ500 ดาว ขอให้ของขวัญวันเกิดแล้วล่ะเฮ้ยของขวัญวันเกิดแล้วล่ะใกล้ถึงแล้วเมื่อกี้บอกใหญ่บอกเลยโอ้ยชุดแดงมาไป
มิสเตอร์สเกอร์ส่งดาวให้ 500 ดาว
อ่ะมารับไม่สายจะดีอ่ะ
ขอให้ของขวัญวันเกิดย้อนหลังนะครับ
โอ้ย วิขโมย หาเพลงก่อน กดไปเลย กดให้เตตายไปเลย
เปล่า ผมเข้ามาสภาแล้วมาเจอ ยิงตม
ใส่บาทไหมครับฉันเพลนกับปาต้องโกเดินเดินคอเด็ดวัดโดนใช้พยุบลกุตีนั่งท่อง ฮะ
ซอส ซอส ซอสมึงลืมเปิดไมค์ไอ้ซอสมึงลืมเปิดไมค์
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ซอส
สวัสดีครับพี่สิงโตด้วย
ฮัลโหล
เฮ้ยสวัสดีครับ
ไหน
พี่จ๋อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูอยู่สะพาน
ไหน
สวัสดีครับพี่ซอส
เบาๆลูกเบาๆเบาๆวันนี้พูดเบาๆก่อน
สะพาน โอเค
อยู่สะพาน
น่ารักมาก
ครับผมเพิ่งมา
จะพามารู้จักจอดฝั่งตรงนี้เถอะ คุณ จอดนี้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วไปหายายจ๋าเร็วขึ้นมาเร็วหายายจ๋าเร็ว
หนูจะไปไหน มานี่ ไม่ต้องขึ้นรถ
อ๋อ
เห็นรถที่
เร็ว
ไม่
วนอยู่ไหม
ยายมา ได้มา
ก็ได้ยายมึงวนรถอยู่นะมึงเห็นไหมน่ะ
ป้า
เห็นนะ
ดีดี ดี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 
โอเค อะไรหรอ วันนี้เพื่อนมาตรงนี้แล้วพี่สิงโตก็มาฮ่าฮ่า
ซอส
ว่าไง <laughs> วันนี้มาเร็วทำไมมาเร็วจังเลย
ไม่ได้เป็นสภาแล้วนะพูดเบาๆก่อนพูดเบาๆก่อนใจเย็น ถอดรองเท้าใส่ใหม่หนึ่งรอบ
ไอ้เหี้ยไม่เอากูไม่ยอมกูไม่ขออยู่ช็อตนี้ได้ปะแต่กูขอไปส่งมึงแล้วกันเพื่อน
อะไรหรอ ไปด้วยไปส่งยายอะ
ถึงเวลาโทรบอกกูนะ
ยายจะต้องกลับไปทำงานที่นู่นแล้วโดน น้าต้องการตัวแล้วพี่ชายนา
ไปทำงานที่ไหนอ่ะ
แล้วก็จากที่นี่แล้วที่วัดครับ แต่สัญญาอย่างหนึ่งจะไม่ลืมซอส
มึงคุยกับหลานก่อน มึงคุยกับหลานไป
แล้วก็ จะมาเที่ยวหาบ่อยๆโอเคไหมถ้ามีเวลาว่าง เอางี้เดี๋ยวให้บังไปส่งซอสที่ตรงสุขุมแล้วก็เดี๋ยวเราไปยืนคุยกันที่สุขุมมีของจะมอบให้ด้วย โอเคไหมคะ บังส่งซอสที่สุขุมให้หน่อยแล้วก็เดี๋ยวมารับเดทไปสุขุมหน่อย ขอบคุณครับไป ซอสกลับกับบังก่อนเร็วไปยืนอยู่ตรงดาวยั่วก่อนเดี๋ยวมีของมอบให้ด่ะ
จะขี้ใส่ผมมะเนี่ย
<laughs> อย่าแกล้งหลาน
มา
มามาไอดอลมามา
พี่บาน
เออว่า
ยายแกล้งหนูเหรอ ยายแกล้งหนูป่ะ ยายแกล้งหนูใช่ไหม
ใช่ ใช่
หนูก็ว่างั้นแหละหนูไม่เห็น มันจะเป็นออกได้ยังไงเป็นสะพานอยู่ดีๆจะออกได้ยังไงใช่ไหม
ใช่แล้ว
เมื่อวานยังเป็นอยู่เลยวันนี้มาเร็วนิดหน่อยเอง
อืมไอดอลพูดอะไรก็ถูก
ใช่ไหมยายแกล้งเหรอหนูต้องทำตัวยังไงอ่ะ ยายจะไม่โกรธหรอพี่บอกหมูอะ ฮะ
อืมไม่โกรธหรอกเราแกล้งคืนเลย
ทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้ต้องไปรับปะเนี่ย
อ๋อใช่น่าจะต้องไปรับ
คือบางต้องไปรับเขาใช่ไหม
ถูก แล้วเดี๋ยวหนูต้องร้องไห้หรือเปล่า
ร้องเลย เอาให้หนัก
ใช่หรอ
ไอดอลเก่งอยู่แล้ว
อุ๊ย
ไอดอลผมเชียร์
จริงนะ
ต้นรถเป็นอะไรเนี่ยต้น บอกน้องอ้อมด้วยนะมีผู้ชายมาหาน่ะ
โอเคได้เลย
เพิ่งเลิกเรียนเหรอ
ใช่ยืนรอยายหนูได้แล้วมา
เอาปูนให้อ่ะเอาไปก่อน50 ถุง
โอเค
แต่ว่าอยู่ในตู้อ่ะ
ได้ซอสเดี๋ยวนี้ทำกันแบบนี้ใช่ไหมซอส
เดี๋ยวหลังรีกันได้ไหม
โอเคได้
เดี๋ยวนี้ทำกันอย่างนี้ใช่ไหม
ไปฉันไม่อยู่กับผู้ชายไป
ใช่โยกหน้าแบบนี้เลย เอ้ยฉันจะไปดูกับผู้บ่าว
เฮ้ยไปไป ชนเลยชนเลย ชนชน
อุ้ย เปิดแรกนะพี่หยอดเปิดแรก
รอยาย
อ้าว ยายอะ
เชี่ยสมองแตก รอยายรอยาย รอยายมาคืออะไรอ่ะให้เขาเล่นไปตาม ผู้บ่าวอะไรวะแต่ว่าไม่รอยายอ่ะ ต้องทำซีนใช่ไหมต้องเศร้าต้องขนาด โอเค งั้นเดี๋ยวเปิดเพลงก่อน อืม
มานี่เร็ว ฮะ
เดส นี่หน่อย
ฮะ อ่ะอ่ะ แต่ว่า
เจอกันเพื่อน
กลัว ขอบคุณนะ
มึงเป็นเพื่อนที่ ให้กูมาตลอดมึงไม่เคยเป็นผู้รับเลยเฮียกูก็ไม่มีอะไรให้มึงอ่ะ กูมีได้แค่เนี้ยแต่ว่า เออ ไม่รู้ว่ะมึงกับกูมันอยู่กันมานานแล้วอ่ะ มันนานมากจริงๆว่ะเพื่อนเพราะฉะนั้น กูมีแค่ดอกไม้ดอกเนี้ยแล้วก็มิตรภาพระหว่างมึงกับกูที่เป็นเพื่อนกันตลอดอ่ะเพราะฉะนั้น มึงอยู่ที่ไหนก็ขอให้มึงแบบ มีความสุขแล้วก็ขอให้โลกนี้ใจดีกับมึงบ้างเว้ย
ขอบคุณนะเพื่อน
อยู่แล้วเพื่อน
แล้วก็ เดี๋ยวมาเที่ยวหาแล้วก็ถ้าไปนู่นก็เหมือนเดิมเจอ หาตัวน่าจะไม่ยาก
ว่ากันเพื่อน ว่ากันเพื่อนไม่มีปัญหา
เออ
เรื่องนั้นไว้ว่ากันแต่แค่
โอเค จูบมา
กู มาส่งมึงแค่นี้นะกูไม่ขอ ส่งมึงจนมึงไปนะ
อืม
กูไม่ชอบการจากลามึงก็รู้
โอเค โอเค
รักมึงเพื่อน
รักเหมือนกัน
เจอกันมีอะไรก็
อืม
ทักกูได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะข้างนอกข้างใน
โอเค โอเคฝากไอเนียด้วย
เจอกัน เออ
อืม ไอ้ซอส
คะ
ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นไม่ใช่จ้อจี้ไม่ใช่อะไรทั้งนั้น ถอดรองเท้าใส่ใหม่หนึ่งรอบเองสูงแยะ พอพอ ใส่รองเท้าเถอะบีบีเองมันคนละสีเออโอเค
โอ้
ดูแลตัวเองนะเข้าใจไหม เข้าใจหรือเปล่า
No.
มีของบางอย่างจะมอบให้โอเคไหม แต่มันมอบให้นานแล้วแหละแต่แค่อยากให้มันเป็นจิตจลักษณะมาตามมา
กูไม่ไหว
ไม่รู้ว่าเองจะได้นั่งเมื่อไหร่เอ้านั่งซะแล้วก็ทำภารกิจให้เสร็จ
ไหนอ่ะ
เอาแล้วนี่ไงกงยู เอาอึ๊บ
ปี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 เก๋าทั้งนะ
เกินปุยมุ้ย
เออกูยืนลงตั้งนาน
หนูยังไม่ได้ลง
มีเด็กร้องไห้
มึงไอเดสมันจะไปละ
มีเด็กร้องไห้
แม่ง
มีเด็กร้องไห้ดู
อย่าทำ
ร้อง
ซอส
ผม
ใหญ่เลย
อะไรใครร้อง
อย่าร้องอย่าทำให้มันเป็น
มันทำภารกิจ
อย่าทำ
ห่วงสิ
เสร็จไง
ผมขี้เกียจไปโรงพยาบาลนะ
ขี้รถ
ใช่ แล้วถ้ามันขี้ในรถได้แล้วมันนี่กับมันจะได้เป็นยายหลานจริงๆไง
ร้องไห้แก
ก็เลยร้อง
เฮ้ยเขามีดราม่าอะไรกันอ่ะ
<laughs> ภารกิจภารกิจขี้บนรถเชี่ย
<laughs>
กูเลยเชี่ย กำลังจะซึ้งเลย
ทำไมทำไม
<laughs> โคตรซึ้งอ่ะภารกิจขี้บนรถได้บรรยายหลานกัน <laughs> มีที่ไหนอ่ะ มันกำลังขำอยู่ตอนนี้มันกำลังเบ่งด้วยเบ่งแล้วก็ขำไปด้วยแล้วก็ร้องไปด้วย
มันไม่อายเหรอวะ มันขี้บนรถไม่อายเหรอวะ
<laughs> เองถามดีกว่ารถข้าหมิ่นไหม กงยูแบบนานๆทีจะออกมาแล้วมันทำภารกิจมาโคตรนานนะมันก็ยัง
สุดๆชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อกงยู
ว้ายชื่อแม่งโคตรเชยเลย
<laughs>
พี่
ฮะ
เชยสัตว์
ถึงว่าเลยนะ
มึงดูรถ
ไม่เคยเอาออกมาให้เลยอ่ะ
มึงดูรถกูรถกูนี่ชื่อเพราะกว่ามึงอีก
ชื่อว่า
สีสยามงามหาไทย เพราะกว่ามึงเยอะ
หูยเฮียหนักกว่ากูอีก ทำภารกิจเสร็จแล้วนะ
อันนี้คือยายไม่ได้
ไอหลานซอส
ไม่อันนี้คือไม่อันนี้คือ หมายถึงวันนี้เลยเหรอ
กูง่วงด้วยกูต้องไงวะเนี่ยตอนนี้ยังไงดีวะ
ต้องไปต้องไปต้องไป
พี่ต้องตามหมดพี่ต้องตามหมด
ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
ต้องเวไปตาม
นะ
เพราะว่ามันมีงานที่จะต้องทำ6 โมง
เดี๋ยวจะไม่
ผม
นี้แล้ว
ไหวแล้ว
ให้ดอกไม้มันไปดอกหนึ่งอะ
ก็ เดี๋ยวจะกลับมาแบบคุยรายละเอียดเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่อยากจะบอกไว้ก่อนเฉยๆว่า
เออ
ไม่ได้เป็นสภาที่นี่แล้วแล้วเป็นประชาชนแล้ว
เจอนะโซ
พักผ่อนพี่พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนเจอกันพี่
ก็แบบเที่ยวเล่นตามปกติ แต่กลัวแบบว่าเองอ่ะจะทำภารกิจไม่สำเร็จอย่างเงี้ยก็เลยมอบให้
ครับ เนี้ยพักผ่อนเยอะเจอกัน
โอ้โห
เองไว้ก่อน แต่ส่วนเรื่องกับตาตาของเองเองต้องไปเคลียร์เองนะแต่ข้ารับเองเป็นหลานแค่นั้นโอเค ไหนขอวงตะโกนเรียกคนเสื้อดำใหม่สิเรียกว่าอะไรนะ คนนู้นอะ
ตาบังตาบัง
เรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ไม่เฮ้ยอย่าเรียกเขาว่าอะไรนะลองเรียกดิ
พี่บัน
เจอกันเดท
พี่บานเหรอ
ใช่
พี่บานเหรอ
เจอกันเดทเจอกันเดท
เจอกันเพื่อนเออ
โชคดีเพื่อน
ข้าต้องแพ็คกระเป๋าไว้ละ จุ๊บแล้วก็ฝากดูเขาด้วยอะไม่เห็นอยู่กับหญิงไหนเอาเลยนะเข้าไปเลยบอกว่าพี่บังอุ้มหนูหน่อยอย่างเงี้ยโอเคไหมโอเคไหม โอเคไหม
ไหนแล้วหนูล่ะ
ฮะ
แล้วหนูล่ะ
แล้วหนูทำไมแล้วหนูทำไม
เอ๊ะ
ไม่ ไม่ได้ไปไหนแค่บอกเฉยๆว่าไม่ได้อยู่สภาที่นี่แล้วแล้วก็แบบจะมีเวลาตรงนี้น้อยลง
ถ้าสมมติว่าหนูเข้าไม่ได้เจอ
เจอเลยเจอแค่แบบมันจะเจอน้อยลงเจอเจอ แต่ ก็เช็คอินไงเช็คอินไว้บ่อยๆเดี๋ยวกลับมาอ่านไง โอเคไหม
หนูก็ทักหาทุกวัน
อืม
จะทักทุกวันเหมือนเดิม
ดูแลตัวเองด้วยรักนะแล้วเล่นแก๊งด้วย ดูแลแม่เองด้วยเข้าใจไหม พ่อด้วย <laughs> โหเหี้ยชีวิตโคตรรันทดอะต้องดูแลพ่อแม่อะเองอ่ะ อย่าดื้อเข้าใจไหม โตแล้ว
วันนี้เป็นวันที่ไม่อยากดื้อที่สุดเลย
จะพูดให้
ไม่อยากดื้อเลยวันนี้
บางทำไงให้น้องยิ้มทีวะเนี่ย ร้องไห้อ่ะ โอ้นิ่งเตะนิ่งเตะนี่อ่ะเดี๋ยวไปซื้อของเก็บไว้ให้เลยนี่ เอาอะไรดีเอาตุ๊กตาหรือเอาตุ๊กตาดีกว่าเนาะหนูจะได้เอาไว้เล่นแป๊บนึง
เอายายกลับมา
ต้องไปทำงาน ต้องไปทำงานเก็บไว้ ครับบ้าพี่อยู่สุขุมวิท พี่ ครับ พี่ต้องกลับไปทำงานที่นู่นน่ะ ใช่ อ่าเดี๋ยวพี่ต้องรีบแพ็คกระเป๋าไปเลย หนูอยู่นี่ก่อนแป๊บนึง บางขอร้องชนเพื่อนเตะยางแตกฮัลโหล เดี๋ยวไปเก็บก่อน เอามีกระสุนปืน
ด้วยจะไม่ได้นั่งรถยายแล้วอะ
ผมจะเอาสภาพ
ไม่ต้องบ้า อะไรวะเนี่ยสุดยอด เฮ้ย
เดี๋ยวเอารถไปเก็บศพ
อ๋อ
ครับอ่ะมาพร้อมกัน อ่ะ
เพราะ
ครับ
คืออะไรที่ยังไงคะ
เออพี่โดนเรียกพี่ต้องกลับไปทำงานที่นู่นครับพี่ชายต้องการตัวแล้ว
ทำงานอะไร ใครคะ
ทำงานที่สภาที่นู่น ที่ศิลา ใช่แต่พี่
คือซอจะกลับไปเลยเหรอ
ไม่ได้ทำงานที่นี่เฉย ไม่ใช่จะกลับพี่มีงานที่จะต้องไปทำเนี่ยหลัง6 โมงนี้แล้ว
กลับนี่คือไปถาวรเลยเหรอคะหรือว่าไง
ถาวรแต่ว่ามาเที่ยวเล่นที่นี่ได้ครับ แบบก็มาเยี่ยมก็คือเหมือนสลับกันน่ะแค่นั้นเอง จากที่พี่เคยอยู่นี่แล้วเที่ยวเล่นที่นู่นแต่พี่ต้องอยู่นู่นแล้วก็เที่ยวเล่นที่นี่แล้วแค่นั้น
อย่างนั้นมันก็หมายความว่า
ป้าก็มีนี่ที่นู่นนะถูกไหม
มันก็ใช่ไงซอ
เออ อ่ะร้องอีกคนอะไรเงี้ย
แต่ว่า แต่ว่าไม่นี่ไง แต่คือแบบมาเที่ยว
เอาอย่างนี้คือถ้าพี่เคลียร์งานที่นู่นเสร็จแบบให้มันลงตัวหรืออะไรอะพี่จะแวะมาแน่นอนโอเคไหม คือวันเนี้ยมันมีศึกใหญ่แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างพี่เลยแบบว่าต้องรีบไปนะ
มันต้องวันนี้เลยเหรอ
พี่มาตั้งแต่บ่ายสามแล้ว เข้าใจไหม แค่จะไม่เจอพี่ในสภาแต่เนี่ยจะเจอพี่เนี่ยอยู่ตามแลนโอเคไหม โอเคหรือเปล่าพี่ไม่แล้วเราก็มีที่นู่นเราก็ไปหาพี่ก็ได้ก็ เดินไปหาเอ้ยขับรถไปหาพี่ที่สภาส่วนไอ้ซอสพอ พอยายมาเอง เองก็แค่มาหาถูกไหม และแถมเองได้คิดถึงด้วย
มันไม่เหมือนกันดีฟออะ
บ๊ะจ่างเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวไว้คุยกันต่อไป
อันนี้คือคุยธุระอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
งั้นผมขอก่อนก็ได้
เดี๋ยวให้คุย
อ่า พี่แค่กลับไปทำงานตรงนู้นแล้วเที่ยวเล่นตรงนี้คือพี่มาได้เสมอ ถูกไหม หรือว่าพอพี่ไปแล้วคือทุกคนจะแบบว่าลืมกันไปเลยหึก็เปล่านี่ถูกไหม
มันก็จะไงซอแต่ว่า คือหนูมีป้าใช่ไหม
มันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกัน
หนูมีป้าใช่ไหมแล้วซอก็เพิ่งบอกเองว่า ตอนนี้หนูมาเนี่ยมาอยู่คนเดียวนะ ก็ยังมีซอด้วยคนแล้วหนูก็ เอาซอมาอยู่ในคำว่าครอบครัวของมันจังแล้วไง
อะไรอย่างนี้ พี่มีภารกิจให้บ๊ะบ๊ะไม่ได้ตัวคนเดียวแต่พี่ไอซอสอะเพิ่งได้เป็นหลานเต็มตัวเนี่ยมันเป็นหลานพี่ บ๊ะดูแลซอสแทนได้ไหมในช่วงเวลาที่พี่ไม่อยู่ เวลาพี่อยู่แล้วบ๊ะก็รายงานเลยว่าไอซอสมันทำอะไรบ้าง
โอ้โห
อย่างนี้ได้หรือเปล่า
เรื่องนั้นน่ะหนูทำได้อยู่แล้ว
เออนี่ไงแล้วบาสก็ไม่ตัวคนเดียวด้วย
ดูแล น้องได้
แล้วซอสก็ต้องเชื่อฟังพี่เขาด้วยโอเคไหม อย่าให้พี่เขาเหงาแล้วตัวคนเดียว
ได้
นี่เห็นไหมไม่มีตัวคนเดียวแล้วไม่ใช่ไม่มีพี่แล้วนี่ มีไส้ติ่งพี่อยู่ด้วยนี่เห็นไหม
อืมมันไม่เหมือนกันเนี่ยซอว่าแบบผู้ใหญ่ของหนูไง
นะไปหาพี่ได้เสมอโอเคไหม แล้วก็พี่ก็จะมาหาเราได้เสมอนั่นแหละ จำได้ไหมที่เราบอกว่าเราไปแล้วพี่ก็แบบเหมือนกันเหมือนกันเลย พี่ต้องรีบไปทำงานพอเคลียร์ธุระทำอะไรที่นู่นเสร็จ ทำอะไรเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะรีบกลับมาแต่ถ้ามันดึกมากๆหรือแบบตีสี่ตีห้าพี่จะมาหาพรุ่งนี้แต่ถ้าพรุ่งนี้พี่มีงานพี่จะหาเวลามาให้ได้โอเคไหมหาทุกคนพยายามจะมาหาให้ได้บ่อยที่สุดโอเคไหมครับ
หนูตอนเนี้ยหนูเข้าใจ ซอนะเข้าใจ แต่หนูคงแบบไม่งี่เง่าว่าซอต้องมาหาทุก อย่างทุกวันหรือว่าทุกเวลาเพราะว่ามันเหนื่อย อยู่ตรงนั้นน่ะมันเหนื่อยอยู่แล้วแล้วก็ถ้าจะมาดึกหรือว่า เหนื่อยก็หยุดที่ตรงนั้นค่ะเดี๋ยวหนูนี่แหละจะไปหาซอเองตรงนั้น ดีกว่า
ขอบคุณนะ
ให้หนูไป
ที่เข้าใจ
อาจารย์แม่
ด้วยได้หรือเปล่า หนูไปด้วยได้หรือเปล่า
หืม หนูมีไหมหนูมีถ้าหนูมีหนูไปได้
ให้พี่มันจางพาไปได้หรือเปล่า
ไปส
ได้
ิ
ได้ครับได้ได้
ได้อยู่แล้ว ซอนมีที่ตรงนั้นไหมอยากไปก็ไปกับพี่กันโอเคเปล่า
อ่า
สามี
นี่ไงเห็นไหม อ่าซ้อนมีโอเค ไป อยู่ดูแลกันแล้วพอไปหา
นี่ไปเนาะ
ก็มาหา ใช่เดี๋ยวต้องไปแล้วอย่าร้องสิเดี๋ยวมีงานอยากอะมีงานหนักมากๆเลยอยู่ที่นู่นรออยู่ถ้าร้องแล้วจะมีกำลังใจทำงานไหมฮึบก่อนฮึบ
ตอนแรกน้องจะมาหลัง6 โมงนะแล้วน้องเข้ามาเห็นในมือถือ แล้วน้องก็เลยต้องมาเลย้
โอ โอ้นะ
ไม่ใช่กูวิ่งไปสภาทุกวันเลย
ซอไปคนเดียวใช่ไหมคะ
แบบ รู้ว่า
ใช่
วิ่งไปไม่เจอแต่แบบรู้ว่าประชุมอะไม่ว่างเจอ 2วันแต่รู้ว่าประชุมก็ไม่เป็นไรอะ
ส่วนคนอื่นให้เขาตัดสินใจเอาเอง แต่บอก พี่พาบอกเลยบอกลูกสองคนไว้ในข้อความแล้วแต่ยังไม่เจอตัวแต่ว่า อย่างที่บอกเลยว่าหลัง6 โมงนี้พี่มีงานใหญ่
เพราะทุกวันต้องวิ่งไปสภาอยู่แล้วอะ
พี่มีงานใหญ่น่ะใช่
โอเคค่ะหนูเป็นกำลังใจให้ทุกๆงานขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีขอให้
ใช่ อืม อืม
ถึงมีอุปสรรคก็ขอให้แก้ปัญหาให้ได้ หนูจะเป็นกำลังใจให้นะคะ ทั้งตรงนี้ที่มาเล่นแล้วก็ทั้งตรงนั้น
ครับ
หนูก็จะไปเป็นกำลังใจให้ที่นั่นด้วยกับสอน
โอเคขอบคุณนะไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ จุ๊บเหม่งนะทั้งสองคนดูแลกันดีๆที่รักทั้งสองคนนะ เดี๋ยวจะโอ้จะบอกว่าทิ้งของดูต่างหน้าก็ไม่ได้มันลอยได้แป๊บเดียว ไปละ พี่ไปบอกลาบางก่อน
ดีค่ะ
ซอสอย่าลืมภารกิจนะ ถ้าเขาตอผู้หญิงถ้าเขาแบบมียุ่งกับผู้หญิงอะวิ่งเข้าไปเลยบางอุ้มหนูหน่อยโอเคไหมโอเคไหมตะโกนเลยสุดเสียง น่ารัก ฝากน้องด้วย
พี่บา
เหรอ บาง ไปแล้วนะ
ครับครับว่า
โอเคไง
โอเคเจอกันเจอกัน
เกลียดเสียงหัวเราะมากเลย ฝากดูแลเด็กด้วยเด็กๆด้วย
ไอดอนน่ะเหรอ
ไหนเรียกเรียก
เออไอดอนเก่งอยู่แล้ว
เรียกพี่บังว่าอะไรไหนลองเรียกดิ
พี่บาน
ชื่อโคตรเทียเลย
โอเคบานฝากดูแลด้วยนะ
โอเค
เออบ้าจาง
นั่นแหละเจอกัน
พี่ไปละ
ค่ะ
ซอสไปแล้วนะ บังไว้เดี๋ยวแวะเข้ามา
เพื่อนซอส สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บางจะทำอะไรก็ดูรูปล่าสุดที่ส่งให้นะโอเคนะ
ผมทำไรผมไม่ทำไรผมฟาร์มอย่างเดียว
แค่บอกเฉยๆไปละ